ต่างชาตินะครับใช้เวลาว่างในวันหยุดปั่นจักรยานชมความงดงามรอบเกาะรัตนโกสินทร์โดยใช้เลนจักรยานที่มีการปรับปรุงใหม่ ประชาชนและนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับปั่นจักรยานรอบเกาะรัตนโกสินทร์โดยใช้เลนจักรยานที่มีการปรับปรุงใหม่เพื่อชมทัศนียภาพและความสวยงามตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆรอบเกาะรัตนโกสินทร์อย่างต่อเนื่องเช่นบริเวณถนนหน้าพระลานรอบวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือว่าวัดพระแก้วถนนพระอาทิตย์และถนนบางลำพู นายอภิรักษ์วัฒนเสนีธรรมหนึ่งในนักปั่นจักรยานเปิดเผยว่าใช้เวลาว่างเริ่มขี่จักรยานเพื่อออกกำลังกายมากว่าสองปีแล้วหลังจากที่มีการปรับปรุงเลนจักรยานรอบเกาะรัตนโกสินทร์ทำให้มีความปลอดภัยมากขึ้นเนื่องจากเป็นการแบ่งเส้นทางรถยนต์กับเลนจักรยานอย่างชัดเจนแต่จากการสำรวจนะครับพบว่ามีบางเส้นทางที่ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์และรถสามล้อรวมไปถึง รถยนต์นะครับเข้ามาจอดล้ำเขตทำให้ผู้ที่ปั่นจักรยานต้องใช้ความระมัดระวังเพิ่มขึ้น